ถอน เพิ่งถอนไปเมื่อตะกี้นี้ครับ เนี่ยถอนไป นี่ครับ 7 ดอลลาร์ เราต้องแลกเปลี่ยนเหรียญให้มันเป็นดอลลาร์ก่อนนะครับ เราจึงสามารถถอนไป Binance ได้ สวัสดีครับ อยู่กับช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปให้ดูเหรียญ Roblox ของผมนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ขุดนานเหมือนกันนะครับ โทรศัพท์เสียก็เลยไม่ได้ขุด นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ขุดอยู่นะครับ มาดูประวัติการถอน เพิ่งถอนไปเมื่อตะกี้นี้ครับ นี่ถอนไป ตรงนี้ครับ เพิ่งถอนออก ก็ได้อยู่นะครับ ถ้าเราว่างเราก็โหลดแอปมาก็ให้มันขุดเองมัน 3 ชั่วโมง เราก็เข้ามากด วันหนึ่งเราสามารถกดได้ถึง 8 ครั้งนะครับ ถ้าเรามีเวลาขนาดนั้น แต่ส่วนมากประมาณ 5 ครั้ง เพราะว่าเราไม่มีเวลา สำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลด ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใต้คลิปนี้นะครับ เรามาดูในกระเป๋า NC Wallet กันครับ เนี่ยใส่รหัสเข้ามา มาดูประวัติการถอนของผมนะครับ เพราะผมแลกเปลี่ยนเป็น USDT นี่ครับ ดูก่อนครับ อ๋อ ลืมให้ดู อันนี้คือถอนเข้ามาเมื่อกี้นี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมเพิ่งถอนเข้ามา ตอน 4 ทุ่มนะ จะให้ดูประวัติการถอนเงินไป Binance นะครับ ผมถอนไป Binance ไม่งั้นเราไม่สามารถถอนไปได้ครับ ถ้าเราอยากแลกเหรียญก็ง่ายๆครับ กดมาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็กดเข้าเหรียญ Roblox เนี่ยครับ เขาก็นี่กดลิมิตเลยครับ หมดเลย แล้วก็กดหาคำว่า USDT นี่ครับ แน่ เราถึงมีเหรียญ Roblox ถึง 7 เหรียญนะครับ เราจึงสามารถถอนออกได้ ง่ายๆครับ ก็ลืมบอกไปครับ ถ้าเราถือครองเหรียญ Roblox เยอะมากแค่ไหน เราก็จะได้ดอกเบี้ยเยอะขนาดนั้นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ดอกเบี้ยของผม เหรียญ CTC นะครับ มันจะให้ฟรีๆ ถ้าเราครอบครองเหรียญ Roblox นี่เป็นข้อดีนะครับ ถ้าสำหรับคนไหน เดี๋ยวผมจะฝากเงินเข้ามาลองดูครับ ว่ามันจะได้ดอกไหม เดี๋ยวรอชมกันอีกคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ